สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาในรูปแบบของเหรียญโปรยทาน ดอกบัวประทุมมานะคะ ดอกบัวประทุมมาสำหรับดอกบัวประทุมมานี้เราจะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ โดยการเรากดริบบิ้นลงแล้วเราก็เอาเหรียญสไลด์เข้าตามแนวริบบิ้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะริบบิ้นยาวเราจะตัดอยู่ที่80เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เส้นสั้น เราจะตัดอยู่ที่32เซนติเมตร8เส้นตัด8เส้นนะคะ เราจะมาขึ้น ฐาน4กันนะคะ เราจะพับริบบิ้นลงให้เว้นระยะห่าง2เซนติเมตรหรือว่า3เซนติเมตรนะคะ เราจะขึ้นฐาน4เราจะใช้ด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4จากนั้นนะคะเราก็จะมาพับ วนฐาน8นะคะเราจะพับจากด้านขวาวนไปนะคะ เส้นที่1พับในลักษณะนี้นะคะ เส้นที่2เราก็จะหมุนริบบิ้นตามนะคะแล้วก็เส้นที่3เขาก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเอาเส้นที่4สอด กดบีบให้แน่น จากนั้นนะคะเราก็พลิกริบบิ้นนะคะจะมาเรียง4เส้น เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4ข้างล่างก็จะมี4เส้นนะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่4ทิ้งลงไปแล้วเราก็หยิบขึ้นมาทับ เราจะทำแบบนี้ให้จนหมด ข้างล่างหมด4เส้นนะคะ ต่อไป ทิ้งเส้นที่4แล้วก็หยิบขึ้นมาทับ ทิ้งเส้นที่4แล้วก็หยิบขึ้นมาทับ ทิ้งเส้นที่4แล้วก็หยิบขึ้นมาทับนะคะ ริบบิ้นอยู่ข้างล่างหมดแล้วนะคะ แต่ที่มือเราจะมี4เส้นนะคะแล้วก็ ทิ้งเส้นที่4ลงไปก็จะเหลือ3เส้น จากนั้นเราก็จะมาเอาเส้นที่3สอดก่อนนะคะเราก็จะสอดเข้าไปในช่องที่1เลย ต่อไปก็เส้นที่2เราก็จะสอดเข้าช่องนี้ ก็จะผูกช่องที่2ต่อไปเส้นที่3เราก็จะสอดเข้าช่องเดียวกันนะคะ เราก็จะผูกช่องที่3จากนั้นเราก็ ดึงให้กระชับนะคะ เมื่อได้พอประมาณนะคะเราก็พลิกด้านนี้มา เราจะมาดึงด้านนี้นะคะ จะมาดึงด้านนี้ ค่อยๆดึงทีละเส้น เมื่อเขาได้เป็นลูกกลมๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาจับริบบิ้นพาด3เส้นนะคะเส้นที่อยู่นิ้วโป้งเราเราจะพาดไป3นะคะ1 2 3นี่เราก็จะพาดมา เหมือนเดิมค่ะเส้นที่นิ้วโป้งเรากดเราก็จะ นับ1 2 3เหมือนเดิมค่ะพาด3แล้วก็พาดไป3นะคะ จากนั้นเขาก็จะมี4เส้นนะคะแล้วก็เอาเส้นนี้ เส้นที่อยู่ด้านบนนะคะพาดลงมา เขาก็จะเหลือ3เส้น ต่อไปเราก็เอาเส้นที่1เราก็จะสอดเข้าช่องนี้นะคะ ช่องตรงนี้ เส้นที่2เราก็จะสอด ช่องเดียวกัน แล้วก็ดึงเส้นสุดท้ายค่ะ ก็ ช่องเดียวกันแต่เขาก็จะโผล่ช่องนี้ จากนั้นนะคะเราก็พลิกมา ดึงให้กระชับ หนีเลนกล้องเหรอ จากนั้นนะคะเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะต่อไปเราก็จะมาสอด ตามแนวริบบิ้นนะคะ เราเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะเราก็จะสอดตามแนวริบบิ้น ปึ๊บ เราก็จะสอดวนขวานะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิม จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกมาด้านนี้นะคะ เราจะเอาเส้นนี้นะคะสอด เราจะเอาเส้นที่นิ้วโป้งเรากดอยู่นะคะเราก็จะนับมา1 2เราจะสอดช่องที่2นะคะ จับริบบิ้นโค้ง โค้งปลายแหลมมาในลักษณะนี้แล้วเราก็สอดช่องที่2ริบบิ้นเขาก็จะโผล่ช่องนี้ โผล่ตรงข้างเส้นที่เราสอดนะคะ เราจะตัดริบบิ้นให้เป็นตำหนินะคะว่านี่เป็นเส้นที่1อันนี้เส้นที่เราสอดนะคะเราก็จะนับ1 2เราอย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ ต่อไปเส้นที่2ค่ะก็โค้งแล้วก็ สอดช่องถัดมานะคะ คือช่องนี้ ริบบิ้นก็จะออก ตามแนวนี้ นี่นะคะเราก็สอดตามแนวริบบิ้นที่เขาอยู่ด้านในนะคะ สอดเลยค่ะ เราอย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะเดี๋ยวมองไม่เห็น ริบบิ้นเขาก็จะออกตามช่องตามช่องมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะถ้าเราสอดถูกต้อง เราก็ใช้วิธีงัดดูเอาถ้าเรามองไม่เห็น เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวนหาเส้นที่หนึ่งที่เราทำตำหนิไว้ เราดึงแล้วก็ใช้นิ้วดันช่วยด้วยนะคะ ให้เขาเข้าที่ จากนั้นเราก็ดึงเลยค่ะ ดึงให้กระชับเลย ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ต่อไปเราก็พลิกมานะคะ แล้วสอดเก็บริบบิ้นค่ะ เหมือนเดิมตามแนวริบบิ้น ริบบิ้นทุกคนจะตัดสั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะตัดยาว เพราะว่าถ้าสั้นไป มือเรามันจะบัง <laughs> ดอกไม้หมดเดี๋ยวเพื่อนจะมองไม่เห็น สาเหตุที่ว่าจะตัดยาวหน่อยนึง ถ้าสั้นก็เพื่อนๆก็จะมองเห็นแต่นิ้วมือเพื่อน แล้วก็จัดให้กระชับ จากนั้นนะคะเราก็จะมาตัด ริบบิ้น ส่วนเกินออกไปเลยนะคะ เมื่อเราดึงกระชับแล้วเราก็ตัดไปเลย ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ต่อไปก็จะเป็นริบบิ้นสีชมพูนะคะ ตัดอยู่ที่32 อันนี้ก็ตัดเผื่อนะคะ เพื่อนๆตัด30ก็ได้ ทีนี้เราก็ หันด้านนี้ขึ้นนะคะ เราก็จะเอาริบบิ้นสั้นเข้ามาสอดนะคะ เราจะสอดตามแนวริบบิ้นเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ อันนี้เราจะไม่สอดให้หายไปเลยนะคะ กลัวมันหลุดเพราะว่าเราตัดมาเผื่อแล้วไม่เป็นไร เราต้องใช้มือกดอีกหนึ่งเพื่อให้เขาโผล่ จากนั้นเราก็จะมาดึงให้เท่าๆกันนะคะ เราจะไม่ดึงให้เขาหายเข้าไปมิดนะคะ เดี๋ยวมันจะหลุด เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา เราจะให้ริบบิ้นเขาโผล่ประมาณนี้ จากนั้นเราก็พลิกขึ้นมาค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาเส้นที่อยู่ด้านหน้าเรานะคะ บิดค่ะ บิดไปด้านหลังแบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ เราก็เหลือช่องไว้ไม่ให้มันเล็กมากนะคะ ประมาณ1เซน นะคะ แล้วก็บิดริบบิ้น ในลักษณะนี้ บิดไปข้างหลัง แล้วก็บิดปลายแหลมโค้งเข้ามาแบบนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็สอดช่อง ถัดมาแบบนี้ นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เส้นต่อไปบิดไปด้านหลัง แล้วก็บิดปลายริบบิ้น เราก็จะสอด นี่ค่ะ เราจะสอดตรงกลีบนะคะ นี่เขาก็จะโผล่มาแบบนี้ บิดริบบิ้นไปนะคะ ให้เหลือช่องประมาณ1เซน จากนั้นเราก็บิดริบบิ้น ปลายแหลมโค้งเข้ามาหาตัว แล้วเราก็สอดเข้าไปในกลีบ แบบนี้ เขาก็จะโผล่แบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จัดระเบียบค่ะ แล้วก็พลิกกลับมา ขั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องระวังนะคะ เราจะต้องสอดตามแนวริบบิ้นแล้วเรากดริบบิ้นตรงนี้ไว้ ถ้าเราไม่กดไว้นะคะ เวลาเราสอดเราดึง เขาจะย้อนกลับออกไปด้วย สอดตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ จะออกยากนิดนึงเพราะว่าเป็นริบบิ้นกากเพชรใส จะเป็นแน่นๆนะคะ ต้องมีอุปกรณ์เสริม เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็พลิกขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะจับริบบิ้นเส้นที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ เส้นตรงไหนก็ได้ เราก็จะจับเส้นนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ บิดไปแบบนี้ แต่เราก็จะเอาให้ต่ำลงแล้วนะคะ เราจะไม่เอา เหลือช่องแล้ว เราจะให้เหลือช่อง ประมาณครึ่งของ เส้นแรกนะคะ ประมาณนี้ เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็บิด ปลายริบบิ้นนะคะ เราก็จะมาสอดช่องที่สอง อันนี้เส้นที่เราสอด เราก็จะมา สอดช่องที่สองแบบนี้ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นนี้นะคะ เราก็จะข้ามมาสอดสองนี้ นี่เส้นที่เราจะสอดเราก็บิดลง แล้วก็บิดปลายแหลมมาสอดช่องที่สอง อุ้ย ทำเหมือนกันค่ะ เราก็จะสอด ของช่องที่สองไปเรื่อยๆนะคะจนหมด เส้นสุดท้ายนี้เราจะสอดข้างในนะคะ เราจะสอดข้างใน ก็จะมีช่องข้างใน สังเกตดูว่าช่องนี้ยังไม่มีริบบิ้นโผล่นะคะ ก็คือช่องข้างใน จากนั้นเราก็ดูความเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็ตะแคงริบบิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาเส้นที่อยู่ตรงหน้าเราค่ะ ตรงหน้าเรานะคะ เราก็จะพับวนขวานะคะ บิดไปด้านบนค่ะ และบิดริบบิ้นมาในลักษณะนี้ บิดไปด้านบนแล้วก็บิดริบบิ้น โค้งเข้ามาแบบนี้ แล้วเราก็จะสอด ช่องนี้นะคะ ช่องถัดไป นี่นะคะ เส้นที่สองค่ะ เส้นถัดไป เส้นที่สองนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ บิดไปด้านบน โค้งริบบิ้นเข้ามา แล้วเราก็สอด เส้นต่อไปค่ะ เวลาที่เราจะสอดแต่ละทีนะคะ เราต้อง ยังไงอะ จับริบบิ้นเส้นถัดไปหลบไปก่อนอย่างนี้ตลอดนะคะ เราจะได้เห็นช่อง ที่เราสอดได้ง่ายๆนะคะ ริบบิ้น กากเพชรใสจะ บางทีก็เหนียว บางทีเขาก็ไม่เหนียว โอ้ย เสียงดังมากขออภัยนะคะทุกคน อย่างเราจะสอดช่องนี้นะคะ เราก็จับเส้นนี้หลบไปก่อน ก็จับริบบิ้นมา บิด แล้วเราก็สอด ในขนาดตัดเหมือนจะยาว มือก็ยังจะบัง เหมือนจะบังอยู่นะทุกคน มันเป็น ทางที่เขาสัญจรนะคะ ก็เลยจะแบบมีเสียงตลอดเวลาขออภัยด้วย จากนั้นเราก็จัดระเบียบนะคะ จัดกลีบให้สวยงาม กลีบไหนไม่เท่ากัน ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสอดเก็บ เหมือนเดิมค่ะ จับยึดตรง แล้วเราก็จะสอดเข้า ช่องถัดไปนะคะ เราจะเอาเส้นนี้สอดมาสอดช่องนี้นะคะ จับยึดตรงโค้งเข้า แล้วเราก็สอดเข้ามา ขั้นตอนนี้ต้องมีแหนบ นี่นะคะ เขาก็จะโผล่ช่องนี้ เส้นต่อไปจับยืดตรง โค้ง แล้วก็สอด ช่องถัดมา ปลายริบบิ้นเขาก็จะโผล่มาในช่องเล็กๆนี้นะคะ เราก็ใช้แหนบดึง ทำ เหมือนกันนะคะ ทั้ง8เส้น อ๋อปลายริบบิ้นงอนิดนึง ริบบิ้นกากเพชรใสเขาจะตัดปลายแหลมเฟี้ยวไม่ได้ต้องปลายทู่ๆหน่อยนึง ปลายแหลมเราจะยัดไม่เข้า เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูก่อนนะคะเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งตัดนะคะมาจัดระเบียบกลีบให้สวยงามก่อน กลีบไหนเล็กไปนะคะเราก็ จับ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตัด เราก็มาจัดระเบียบอีกนิดนึงนะคะเราใช้มือเราขยายเบาๆนะคะ จัดกลีบเบาๆ เสร็จแล้วค่ะ ดอกบัวประทุมมาของเรา ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเหมือนเดิมค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะ